เถาเอ็นอ่อน สรรพคุณและข้อควรระวัง เถาเอ็นอ่อนเป็นสมุนไพรที่ถูกนำมาใช้ในสูตรยาอบสมุนไพรเพื่อสุขภาพ โดยใช้เป็นส่วนประกอบเพิ่มเติมจากสูตรยาหลัก เมื่อต้องการอบเพื่อรักษาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย หรือมีอาการปวดหลัง ปวดเอว เป็นต้น นอกจากใช้เป็นยาอบสมุนไพรแล้ว เถาเอ็นอ่อนยังมีสรรพคุณต่อร่างกายดังนี้ แก้อาการฟกช้ำดำเขียว โดยใช้เถาที่บดเป็นผง ศูนย์จุดสามห้ากรัม ผสมกับเหล้ารับประทาน หรือใช้ยาแห้งประมาณ ห้าถึงหก กรัม นำมาดองกับเหล้ารับประทานครั้งละ ห้าซีซี วันละ สาม ครั้ง ตำรับนี้ใช้แก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้อีกด้วย ใบมีรสเบื่อเอียน เป็นยาบำรุงเส้นเอ็น แก้อาการปวดเมื่อย โดยใช้ใบทำเป็นลูกประคบ ด้วยการนำใบมาโขลกให้ละเอียด แล้วนำมาห่อกับผ้า ทำเป็นลูกประคบแก้เมื่อยขบ แก้ปวดเสียวเส้นเอ็น ช่วยคลายเส้นเอ็น ทำให้เส้นเอ็นที่ตึงยืดหย่อน ส่วนเถามีรสขมเบื่อมัน ใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาบำรุงเส้นเอ็นให้แข็งแรง แก้เส้นเอ็นพิการ เส้นแข็ง แก้อาการปวดเมื่อยเส้นเอ็น แก้การปวดบวม ปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดหลัง และแก้ขัดยอก เมล็ด มีรสขมเมา เป็นยาขับลมในลำไส้ และในกระเพาะอาหาร ทำให้ผายและเรอ ช่วยแก้อาการจุกเสียดแน่นท้อง ข้อควรระวัง เนื่องจากเถาเอ็นอ่อนเป็นสมุนไพรที่มีสารซึ่งมีฤทธิ์ต่อการกระตุ้นของหัวใจ ดังนั้นในการรับประทานจึงไม่ควรรับประทานมากเกินกว่าปริมาณที่กำหนดให้ใช้ และไม่ควรรับประทานติดต่อกันนานจนเกินไป